สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับผมวันนี้ก็เอาผลงานการซ่อมมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นล้อล้อแม็กแต่งของ Big Bike นะครับล้อแม็กแต่งของ Big Bike นะครับ อันนี้ก็มีความเสียหายมาทั้งหมดสามจุดนะครับอ่าเนี่ยครับสังเกตนะครับว่าเราใช้ไฟเป่า สีมันก็เลยจะไม่ไหม้นะครับสีมันก็เลยจะไหม้เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะ อ่าเนี่ยครับ ด้านนี้เหมือนกันเนี่ยฝั่งโน้นกับฝั่งนี้รอยมันตรงข้ามกันนะครับรอยมันตรงข้ามกันขอบขอบขอบแม็กบริเวณนี้ครับมันยิ้มออกมานะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ รอยตรงกันนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เราก็ทำการใช้ไฟเป่านะครับแล้วก็ขึ้น แท่นกดไฮดรอลิกดัดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะผมใช้มือถืออัดก็อาจจะแบบสะเทือนสะเทือนสั่นๆหน่อยก็โทษทีนะครับ เนี่ยวันนี้ เห็นไหมครับว่ารอยมันตรงกับฝั่งนู้นนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่อันนี้มีขอบแม็กไอ้นี่มาด้วยเบียดฟุตบาทหรือว่ากระแทกฟุตบาทมาเนี่ยอะไรเยินมาเลยอ่านี่นะครับ บริเวณนี้ สองรอยสองรอยนี่นะนี่นะสองรอยนะอันนี้คือสองรอยนะครับ สองรอยอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงเนี่ยที่นิ้วชี้ผมจับไว้นี่คืออีกรอยหนึ่ง บริเวณเนี้ย สันแม็กนะครับเนี่ยบริเวณสันแม็กเนี่ย เขาไปกระแทกน่าจะกระแทกฟุตบาทมาหรืออะไรเนี่ยผมไม่ไม่ทราบนะครับ ฉีกแหว่งมาเลยนะครับตรงนี้ฉีกแหว่งเลยนะครับเราก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมแล้วเราก็กลึงแต่งนะครับ เชื่อมแล้วเราก็กลึงแต่งเนี่ยครับให้มันกลับมาเป็นทรงเดิมให้มันกลับมาเป็นทรงเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลังจากซ่อมแล้วตรงไหมเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู อ่านี่นะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงๆเลยนะครับอันนี้ตรงๆเลยผมอาจจะถือมือถือไม่ค่อยนิ่งบ้างก็ขอขอขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะถือมือถือไม่ค่อยนิ่งเนี่ยนะครับ แต่แต่ขอบแม็กนี่หมุนนิ่งๆเลยนะครับหมุนตรงๆนิ่งๆเลย อ่าเนี่ยนะครับตรงๆนิ่งๆเลย กลับมานิ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นล้อแม็กแต่งของ Big Bike นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าล้ออะไร เขาเรียกว่าล้อยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ลูกค้า ขอบเปิดขอบยิ้มมานะครับผมเรียกว่าอาการขอบแม็กและการขอบแม็กเนี่ย ทั้งซ้ายและฝาเนี่ยครับมันเปิดมันยิ้มขึ้นมานะครับแล้วก็มีกระแทกฟุตบาทด้วยนี่ รอยนี้นะครับที่ว่าสันแม็กฉีกแหว่งไปเลยนะครับเราก็ทำการเชื่อม เนี่ยครับเราก็ทำการเชื่อม เชื่อมและเติมเนื้อให้บริเวณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับทางร้านผมรับซ่อมล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดนะครับท่านใดสนใจซ่อมก็ติดต่อแชทพูดคุยได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ